อันนี้คือจะเป็นกระดูกเชิงกรานนะคะ คือมดลูกจะอยู่จุดตรงนี้ค่ะ พอเวลามดลูกเคลื่อนไปปั๊บ คือจะปวดลงมา เอ่อ ลงมากระเพาะปัสสาวะ แล้วก็จะปวดก้นนะคะ เวลาโกยก็คือจะต้องทำมือแบบนี้ค่ะ ช้อนขึ้นนะคะ แล้วก็ ยัดมดลูกก็คือตนท่าถีบนะคะ เดี๋ยว ครูจะทำให้ดูนะคะ สวัสดีนะคะนักเรียน เดี๋ยว ครูจะสอนเกี่ยวกับตำราโกยมดลูกของหมอพื้นบ้านนะคะ อันนี้จะเป็นศาสตร์ของอยุธยานะคะ อ้าว ตั้งข่าวนะ ค่ะ ให้นักเรียนทำมือ วงแบบนี้ค่ะ นะคะ พอวงปุ๊บลงตรงติดกับกระดูกเชิงกรานนะคะ อย่า อย่าขึ้นมาบนนะคะ เดี๋ยวโดนกระเพาะปัสสาวะแตกนะคะ ค่ะ ให้นักเรียนทำมือแบบนี้นะคะ อุ้งมือวงๆอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ ยกตัวเราขึ้นนะคะ ใช้พลังจากแขนนะคะ ค่ะ แล้วก็ ข่มลงไปให้ ให้ลึกๆอะค่ะ ให้ลึกๆ คือให้ถึงแบบเชิงกรานล่างนะคะ แล้วก็ ค่อยๆ อ่า ยก อ่า อ่า น้องยกก้นขึ้นนิดนึง อ่า อึ๊บ อืม ค่ะ แล้วก็ถ้าไม่ขึ้นก็เราก็ใช้ค้อนอย่างนี้อีกนะคะ กดลงไปนะคะ แล้วก็ค่อยๆ อึ๊บ นะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วก็มายัดมดลูกเข้าอู่นะคะ ถ้ามดลูก ถ้ามดลูกเคลื่อนไหลออกมานี่เราสามารถเอาเข้าได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะใช้ส้นเท้านะคะ ยัดตรงก้นค่ะ แล้วก็ งอขาอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ดึง ยกก้นขึ้นนิดนึง อึ๊บ ค่ะ หรือว่าใช้ท่านี้ก็ได้นะคะ ตั้งเข่า ค่ะ ยกก้นขึ้น อึ๊บ อ่า เนี่ยค่ะ นี่ นี่คือได้เหมือนกันนะคะ